สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้นะครับผมเลือกเอาหนังสือที่ชื่อว่า 30 Minute Work Life Balance เล่มนี้ครับแปลจากซีรีส์ขายดี 30 Minute นะครับที่เขียนโดยคุณ Lothar Seiwert นะฮะเป็นชาวเยอรมันครับชื่อไทยของหนังสือเล่มนี้จะยาวนิดนึงครับก็คือชื่อว่าวิธีบริหารตนเอง มีชีวิตที่สมดุลเพื่องานและชีวิตที่ดีที่สุดในแต่ละวันนะฮะก็คือเน้นในเรื่องของ work life balance นะครับแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเวลาด้วย เล่มนี้ครับเป็นหนังสือเล่มเล็กๆแล้วก็บางมากนะฮะก็เป็นคอนเซปต์ที่ว่าอ่านเข้าใจง่ายๆภายใน 30 นาทีนะครับก็เหมือนกับเป็นการสรุปนะฮะเนื้อหาจากหนังสือเล่มอื่นๆมารวมกันนะครับจากเท่าที่อ่านดูนะฮะคำถามแรกครับ คุณผู้ฟังเนี่ยเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมถึงทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ คุณเนี่ยกำลังทำตัวเป็นแบบหนูถีบจักรอยู่หรือเปล่านะครับหนูถีบจักรก็คือเหมือนแบบวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งโดยที่ไม่รู้เหตุผลนะครับ การได้ทำเนี่ยมันไม่เพียงพอครับคุณเนี่ยต้องการที่จะทำสิ่งนั้นๆเนี่ยด้วยนะครับ สิ่งสำคัญเลยครับก่อนที่จะไปคิดบริหารจัดการเวลาเนี่ยก็คือคุณเนี่ยจะต้องให้ตัวเองเนี่ยครับเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณก่อน งงไหมครับว่าทำไมถึงต้องเป็นตัวเองนะฮะก็ในปัจจุบันนะครับโลกของเราเนี่ยคนเนี่ยครับติดโลกของความเร่งรีบนะฮะแบบหนูถีบจักรคนเราเนี่ยโลกปัจจุบันเนี่ยดูแล้วเหมือนกับชอบคนที่ดูยุ่งตลอดเวลาแต่คนที่เป็นรูปแบบกลับกันก็คือคนที่ทำงานดูสบายๆนะครับไม่รีบเนี่ยแล้วก็ทำงานในปริมาณพอเหมาะเนี่ยสุดท้ายแล้วอะครับพอมาดูผลลัพธ์เนี่ยคนที่ดูทำงานสบายๆเนี่ยกลับมีผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยมีเวลานะครับมีเวลาคิดแล้วก็ไม่ถูกกดดันจากเวลาเนี่ยจากสิ่งไร้สาระรวมถึงมีสมาธิมากกว่าด้วยสรุปก็คือคนที่เขาวางแผนแล้วก็ทำงานอย่างผ่อนคลายเนี่ยต่างหากคือผู้ที่บริหารจัดการเวลาได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะทีนี้ข้อแนะนำจากหนังสือครับก็คือเริ่มต้นแรกสุดเลยเนี่ยเขาให้หาก่อนว่าโจรขโมยเวลาของคุณคืออะไรนะฮะให้หาให้เจอซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนมากนะครับมันเป็นอีเมลนะครับที่เราเนี่ยเสียเวลาในการจัดการอีเมลแบบผิดๆนะครับตอบอีเมลไปแบบนะครับคือแทนที่จะใช้อีเมลมาเพื่อประหยัดเวลาเนี่ยมันกลับทำให้เราเนี่ยเสียเวลามากยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้ครับแน่นอนว่าเป็นเรื่องของสมาร์ทโฟนนะฮะที่แทนที่จะประหยัดเวลาแต่กลับกินเวลามากกว่าเดิมนะครับนอกจากนี้ครับการประชุมที่แสนยืดยาวไร้สาระเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เป็นโจรขโมยเวลายอดฮิตนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือการต้องการความสมบูรณ์แบบหรือว่าการเป็น perfectionist นี่เองนะครับ โอเคนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของโจรขโมยเวลาทีนี้ เรามาเริ่มต้น โมเดลนะครับหนังสือเรียกว่าเป็นโมเดล work life balance กันดีกว่านะครับ หนังสือบอกว่า ให้คุณลองคิดดูก่อนเลยครับเริ่มต้นว่าชีวิตคุณเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยณวันเนี้ย นับตั้งแต่เริ่มณวันนี้ครับคุณยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ในชีวิตนะฮะสมมติว่าคุณผู้ฟังอายุ30นะครับ ทำงานไปจนถึงอายุ65นะครับ ก็จะเหลือเวลาทำงานอีก35ปีนะครับให้คุณเนี่ยนึกก่อนว่าโอเคณเวลานี้เนี่ย ตอนแรกเหมือนจะดูเด็กใช่ไหมครับ30คุณเนี่ยเหลือเวลาทำงานอีกแค่35ปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วคุณจะใช้เวลาที่เหลือเนี่ย ยังไงนะฮะ ก็ ชีวิตนะครับนอกเหนือจากการทำงานเขาบอกว่ามีอยู่ด้วยกัน4ด้านครับ ก็คือเป็นโมเดลที่บอกครับ work life balance ก็คือ1เลย ร่างกายและสุขภาพนะครับเราเนี่ย สุขภาพร่างกายเป็นยังไงแข็งแรงไหมนะครับต้องใส่ใจกับมัน2ครับ อาชีพนะครับแล้วก็ผลงานครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของงาน ด้านที่3ก็คือครอบครัวแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนต่างๆนะครับที่แบบเรารัก4สุดท้ายครับ เป้าหมายของชีวิตนะครับแล้วก็คุณค่าของตัวคุณ ผู้เขียนก็สรุปว่าเราเนี่ยควรทำ4ด้านนี้ให้มันสมดุลถึงจะดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่แบบคุณมัวแต่อายุ30ใช่ไหมครับโอ้โถมทำงานทั้งวันทั้งคืน จนด้านอื่นเนี่ยอีก3ด้านเสียไปหมดเลยนะครับอย่างเงี้ยก็คือไม่ balance นะฮะ ลองคิดดูครับว่า อันนี้เป็นอีกข้อแนะนำหนึ่งนะครับก็คือเขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ย ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเงินเลย ตัวคุณ จะใช้ชีวิตยังไงนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งในเรื่องของผมคิดว่าน่าจะโยงไปกับข้อที่บอกว่าเป็น เรื่องของความหมายของชีวิตแล้วก็คุณค่านะครับว่าแบบถ้าเรา ไม่ต้องมาติดเรื่องของเงินเนี่ยเราอยากทำอะไรแล้วสุดท้ายครับสิ่งเนี้ย มันจะเป็นสิ่งที่เราอยากทำจริงๆอันเนี้ยหนังสือเล่มอื่นๆก็มีพูดถึงเหมือนกันนะครับ อีกคำแนะนำหนึ่งครับก็คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ย ใช้ชีวิตตอนนี้เลยนะครับอย่ามัวแต่แบบไปรอเวลาที่เหมาะสมนะครับสมมติมีเป้าหมายว่าอยากจะไปเที่ยวเนี่ยบางที พอแก่ปุ๊บแบบมันไปมันก็ เหมือนถ้าสมมติใครอยากไปดิสนีย์อย่างเงี้ยครับอยากไปเล่นรถไฟเหาะตีลังกาอย่างเงี้ยนะฮะมัน พอแก่เราก็ทำไม่ได้นะครับ บทถัดมาครับอันนี้เขาพูดถึงว่า วิสัยทัศน์ครับคุณเนี่ย มีวิสัยทัศน์ในการใช้ชีวิตหรือยัง นะฮะ ลองนึกดูครับว่า วันนี้ในอีก5ปีเนี่ย คุณอยากจะเป็นยังไงแล้วจะทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ หรือว่าคุณลองนึกย้อนกลับไปก็ได้ครับ5ปีที่แล้วเนี่ย คุณผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์นะครับด้านงาน และให้คุณคิดครับว่าทำยังไงคุณถึงจะพัฒนา สิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นนะฮะให้มันดีขึ้นงานดีขึ้นความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับ ในอีก5ปีข้างหน้าคิดแผนการณวันนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของ ระบบครับ ระบบคิดแบบหมวก7ใบนะครับ อันเนี้ยเขาจะเปรียบเทียบนะครับเราเนี่ยกับการสวมหมวกครับ ก็คือการสวมหมวกเนี่ยเหมือนกับการสวมบทบาทในชีวิตนะครับ เราเนี่ยต้องแสดงบทบาทมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหมวกหนึ่งนะครับ เป็นพ่ออีกหมวกหนึ่งหรือบางคนเป็นแม่นะฮะเป็นลูก เป็นประธานชมรม หรือแม้แต่เป็นเพื่อนบ้าน เป็นเพื่อนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณเนี่ยมีหมวกมากมายเลยในชีวิตก็คือมีหลายภาระหน้าที่ แต่ต้องอย่าลืมครับว่าคุณเนี่ยมีหัวแค่หัวเดียว การสวมหมวกหลายใบเกินไปอะครับ นอกจากหนักแล้วก็ยังปวดหัวด้วยนะครับ ทีนี้คำแนะนำก็คือ เราเนี่ยควรจะลดจำนวนหมวกลงนะครับ บางบทบาทที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญหรือมันไม่สำคัญกับชีวิตเรามากเนี่ย อย่าให้มีคนมายัดเยียดให้เรา เลิกทำบางอย่างนะฮะ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีเวลามากยิ่งขึ้น การลดหมวกลงเนี่ยจะทำให้คุณมีเวลาที่จะไปทำในสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณเนี่ยได้อย่างแท้จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคิดแบบระบบหมวก7ใบนะครับ ก็คือเขาแนะนำว่าอย่าให้มีหมวกแบบนี้เกิน7ใบนะครับ ก็คืออย่าให้เกิน7หน้าที่ซึ่งจริงๆผมว่า7นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ คือหนังสือเล่มนี้เขาก็จะแบ่งอย่างนี้ครับเป็น part ๆไปนะครับ เป็นข้อแนะนำครับในการทำชีวิตให้เป็น work life balance นะฮะถัดมาครับ อันนี้น่าจะเคยได้ยินกันมาเยอะแยะแล้วนะครับ ก็คือพลังของการจัดลำดับความสำคัญครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าสังคมของเราเนี่ยกำลังเป็นโลกบ้าความเร่งด่วนนะครับ อยากได้อะไรก็ต้องได้ทันทีเลย แล้วยิ่งโหมีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้นะครับ กดปุ๊บต้องได้ปั๊บนะฮะ ถึงแม้ทำงานมากมายนะครับ แต่เราเนี่ยผลลัพธ์มันกลับดูไม่มีเลย ดูไม่ชัดเจนเลยนะครับ อันเนี้ยก็ต้องอ้างอิงเหมือนเดิมครับ Eisenhower Matrix นะครับ น่าจะเคยได้ยินกันมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ข้อแนะนำสรุปสั้นๆ ก็คือให้ทิ้งเรื่องที่ไม่สำคัญ แล้วก็ไม่เร่งด่วนไป แต่ว่าให้ทำเรื่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะครับ ซึ่งมันก็คือการไม่ว่าจะเป็นหาความรู้นะครับ การออกกำลังกาย การสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง พวกนี้มันเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตเราจริงๆ แต่ว่ามันไม่เร่งด่วนนะครับ อันนี้เราควรจะจัดให้มาอยู่ในลำดับความสำคัญสูงๆนะครับ เราก็เลือกพัฒนาจุดแข็งของเรานะครับ ให้ใช้เวลากับสิ่งที่คุณถนัดให้มากนะครับ แล้วก็ขัดเกลาทักษะนั้นเนี่ยให้ดีนะครับ และสุดท้ายคุณจะได้ผลลัพธ์ในชีวิตที่ดีครับ บทถัดมาครับ อันนี้ข้ามมาถึงฝั่งที่เรื่องของความสุข เขาบอกว่าให้ฝึกให้มีความสุขทุกวันนะครับ ก็คืออะไร คือให้ทำในสิ่งที่แบบทำแล้วเราเนี่ยรู้สึกดีนะครับ อย่างเช่น ออกกำลังกายวันละ 30 นาทีนะครับ แม้ว่าตารางงานเราจะแน่นเราก็ต้องหาเวลาออกกำลังกายให้ได้นะครับทำสิ่งที่กระตุ้นจิตใจนะครับ อย่างเช่นการอ่านหนังสือ การคุยกับเพื่อน ทำสิ่งที่กระตุ้นจิตวิญญาณครับ อย่างเช่นการสังเกตธรรมชาติแบบเงียบๆนะครับ หรือการฝึกนั่งสมาธินะฮะ รวมไปถึงสุดท้ายก็คือเป็นการทำให้ผู้อื่นมีความสุขครับ ก็คืออย่างเช่นการพูดจาดีนะฮะ การช่วยคน การมีน้ำใจในเรื่องที่เราเนี่ยพอจะช่วยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการฝึกความสุขนะครับ ฝึกให้มีความสุขในทุกวันนะฮะ ถัดมานะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำในเรื่องของการวางเป้าหมายครับเขาบอกว่าให้เราซอยเป้าหมายของเราเนี่ยให้ย่อยๆลง ก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะตั้งเป้าหมายรายปีใช่ไหมครับ New Year Resolution ยอดฮิตนะฮะ อันนี้เขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยเพิ่มเป็นเป้าหมายรายสัปดาห์เข้าไปด้วยครับ ซอยให้มันย่อยลงนะฮะ โดยที่อย่าลืมจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายด้วยนะฮะ แล้วก็กำหนดเวลาที่แน่นอนลงไป แล้วก็อย่าลืมครับวัดผลด้วยในช่วงสุดสัปดาห์นะครับว่าสัปดาห์นี้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับสำเร็จไหมหรือไม่สำเร็จยังไง การเขียนนะครับตารางรายสัปดาห์เนี่ยมันยังช่วยทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพรวมนะฮะของทางอาทิตย์ด้วยว่าอาทิตย์นี้เราต้องทำอะไรบ้างและอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในอาทิตย์นี้นะครับ สุดท้ายนะฮะของการวางแผนชีวิตนะครับ ก็คืออย่าให้ตารางเวลาอัดแน่นเกินไปครับ ให้เว้นช่วงว่างไว้บ้างนะครับเผื่อฉุกเฉินนะฮะแล้วก็งานต่างๆที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายเนี่ยนะครับหรือแม้แต่เป็นเวลาพักเหนื่อยด้วยนะครับ ให้ใช้กฎ 60 20 20 ครับก็คือ 60% นะฮะสำหรับแผนที่เราเนี่ยวางเอาไว้ 20% สำหรับเรื่องรบกวนหรือว่าสิ่งขโมยเวลาต่างๆ แล้วก็อีก 20% ครับสำหรับการเข้าสังคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในบางส่วนที่ผมเลือกหยิบยกมานะครับ เป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะฮะที่แบบต้องบอกว่าเป็นการรวบรวมเทคนิคการจัดสมดุลนะฮะให้กับชีวิตของเราอ่านง่ายครับ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรเลยครับ ที่สำคัญใช้เวลาอ่านไม่นานครับ พกพาง่ายนะฮะใครสนใจแนวการบริหารจัดการเวลานะครับ รวมไปถึงการ work life balance นะฮะก็ลองไปหามาอ่านกันดูครับ เล่มหนึ่งเนี่ยราคาไม่ถึง100 บาทเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจบก็เหมือนเดิมครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ